ลัทธิวิญญาณศักดิ์สิทธิ์และสำนักพระวิญญาณบริสุทธิ์ปรากฏตัวขึ้นอย่างเร่งด่วนเพื่อขายสมบัติของสำนักถังในจักรวรรดิสุริยันจันทราแต่พวกเขาเพิ่งย้ายเข้าสู่เมืองแห่งแสงพวกเขาได้พบกับถังหยาที่นี่หลังจากที่พวกเขาเข้าไปในโรงแรมแต่ในขณะนี้ถังหยากลายเป็นปรมาจารย์วิญญาณชั่วร้ายเธอได้สูญเสียความทรงจำดังเดิมของเธอและลืมเพื่อนๆของเธอทั้งหมดจากถังหยาเธอเปิดใช้งานจิตวิญญาณการต่อสู้ของเธอย่าเงินคำสีน้ำเงินโดยตรงและเจาะหน้าอกของเป้ยเป้ยยิ่งไปกว่านั้นทุกคนที่อยู่รอบๆถังหยาพวกเขาเป็นปรมาจารย์วิญญาณชั่วร้ายและมาพร้อมกับ Huo Yuhao และคนอื่นๆในเวลานี้พวกเขาได้ค้นพบสิ่งเหล่านี้แล้วผู้คนเป็นปรมาจารย์วิญญาณชั่วร้ายจากลัทธิวิญญาณศักดิ์สิทธิ์พวกเขาจะปรากฏตัวในการแข่งขันต่อสู้วิญญาณโดยไม่คาดคิดนอกจากนี้ลัทธิวิญญาณศักดิ์สิทธิ์และจักรวรรดิสุริยันจันทราก็สมรู้ร่วมคิดกันเมื่อจักรวรรดิสุริยันจันทราเปิดฉากขึ้นทั่วทั้งทวีปจะตกอยู่ในอันตรายท้ายที่สุดแล้วพลังของปรมาจารย์วิญญาณชั่วร้ายนั้นทรงพลังเกินไปนอกจากลัทธิวิญญาณศักดิ์สิทธิ์แล้วสำนักพระวิญญาณบริสุทธิ์ยังเข้าร่วมการแข่งขันต่อสู้วิญญาณอีกด้วยการแข่งขันต่อสู้วิญญาณในครั้งนี้คือการโปรโมทสำนักถังเดิมทีทุกคนวางแผนที่จะขายคู่มือวิญญาณของสำนักถังหลังจากบรรลุผลบางอย่างในการแข่งขันต่อสู้วิญญาณแล้วอย่างไรก็ตามการเกิดขึ้นของลัทธิวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ได้ขัดขวางแผนเดิมหวังตงเอ๋อเข้าใกล้จักรวรรดิสุริยันจันทราและจักรวรรดิเทียนหุนล่วงหน้าเจ้าหญิงแห่งจักรวรรดิคือเจ้าหญิงจิ๋วจิ๋วและเจ้าหญิงเว่ยหน้าเมื่อ Huo Yuhao เห็นเจ้าหญิงทั้งสองแห่งจักรวรรดิในเวลานี้พวกเธอก็ประหลาดใจมากว่าทำไม Huo Yuhao ถึงกลายเป็นคนพิการที่นั่งอยู่บนรถเข็นได้แต่ตอนนี้ไม่ใช่เวลาที่จะมาพูดคุยเรื่องนี้ Huo Yuhao ยังคงมีข่าวสำคัญที่จะบอกพวกเขาคือข่าวเกี่ยวกับลัทธิวิญญาณศักดิ์สิทธิ์เจ้าหญิงทั้งสองไม่เคยได้ยินเกี่ยวกับลัทธิวิญญาณศักดิ์สิทธิ์เลยเพราะมันลึกลับเกินไปและพวกเขาสมรู้ร่วมคิดกับจักรวรรดิสุริยันจันทรา Huo Yuhao ยังเคยต่อสู้กับคนที่ทรงพลังที่สุดของลัทธิวิญญาณศักดิ์สิทธิ์2คนเขากล่าวว่าคนหนึ่งคือระดับราชทินานามพรหมยุทธ์จางเผิงและอีกคนหนึ่งคือสุดยอดพรหมยุทธ์ราชามังกรหลงเสี่ยวเหยาระดับที่ 99 ชายผู้มีอำนาจ2คนเมื่อได้ยินสิ่งนี้เจ้าหญิงจิ๋วจิ๋วก็หวาดกลัวทันทีหากสงครามกับจักรวรรดิสุริยันจันทราแตกออกไปราชทินานามพรหมยุทธ์ระดับที่ 99 หลงเสี่ยวเหยาระดับสูงสุดสามารถสังหารราชทินานามพรหมยุทธ์ระดับต่ำกว่า 95 ได้มากกว่า 10 คนได้อย่างง่ายดายแน่นอนในเวลานั้น Huo Yuhao ขอให้หวังตงเอ๋อออกไปขายสมบัติของสำนักถังและแบ่งปันกับเจ้าหญิงทั้งสองจริงๆแล้วมันเป็นอุปกรณ์ส่งเสริมการขายของสำนักถังอุปกรณ์นำทางวิญญาณคือหน้าไม้จูเก๋อขนาดใหญ่ที่คิดค้นโดย Huo Yuhao มันถูกสร้างขึ้นโดยการรวมอาวุธลับของสำนักถัง อุปกรณ์นำทางวิญญาณ พลังของมันเทียบเท่ากับเครื่องมือนำทางวิญญาณระดับที่ 6 และสิ่งที่สำคัญที่สุดคือหน้าไม้จูเก๋อมีอานุภาพการทำลายล้างสูงมาก สามารถสังหารปรมาจารย์วิญญาณระดับต่ำกว่า 40 ได้ เมื่อได้ยินสิ่งนี้ เจ้าหญิงทั้งสองคนก็ไม่สามารถนั่งนิ่ง และรีบไปซื้อเครื่องมือนำทางวิญญาณประเภทนี้จาก Huo Yuhao เจ้าหญิงเว่ยนาแห่งจักรวรรดิเทียนฮุนเต็มใจที่จะขึ้นราคา 10% เพื่อรับอุปทานที่มีลำดับความสำคัญ ตอนนี้หวังตงเอ๋อทำให้ราชทินานามพรหมยุทธ์ที่อยู่ด้านหลังเจ้าหญิงจิ๋วจิ๋วโกรธและเริ่มออกแรงกดดันอย่างรุนแรง ในอีกด้านหนึ่ง ราชทินานามพรหมยุทธ์ของเจ้าหญิงเว่ยนาก็รับการกระทำนี้เช่นกัน ทั้งสองคนที่เป็นถึงราชทินานามพรหมยุทธ์ต่างพยายามแข่งขัน เพื่อผู้นำทางจิตวิญญาณของสำนักถัง มีการตัดสินใจว่าทั้งสองฝ่ายจะให้ความสำคัญกับการจัดหาซึ่งแก้ไขวิกฤตได้ ขอบคุณครับสำหรับการติดตามรับชม เจอกันใหม่ EP หน้าครับ